ประดับสวนสวยด้วยต้นส้มจี๊ดค่ะ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้โรสก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นส้มจี๊ดของโรสค่ะ นี่ค่ะกำลังออกลูกเยอะพอสมควรเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้พี่ตู่ให้มาค่ะ ยังอยู่ดีนะคะพี่ตู่ต้นส้มของพี่ตู่ค่ะ ค่ะมาชมลูกส้มจี๊ดกันค่ะ ปลูกเอาไว้ทำน้ำส้มจี๊ดค่ะ อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ถือโอกาสปลูกประดับสวนไปด้วยในตัวค่ะนี่ค่ะ แล้วก็บางทีก็นำมาทำกับข้าวนะคะ แทนมะนาวได้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะก็เดี๋ยวไปเลือกกรรไกรดูก่อนค่ะเพื่อนๆว่า ควรจะใช้กรรไกรอันไหนดีนะคะ นี่เลยค่ะ ชั้นวางเห็ดของโรสค่ะ นี่ค่ะโรสก็ ใช้ที่แขวนเอาไว้แขวนพวกกรรไกรนะคะเลื่อยค่ะ ถุงมือแล้วก็พวกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆค่ะเพื่อนๆได้ใช้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะชั้นอันนี้นะคะ นี่ค่ะโรสก็จะมีกรรไกรหลายแบบค่ะเพื่อนๆ ใช้ดีมากๆค่ะ แบบนี้ก็จับถนัดมือค่ะ อันเล็กๆกระทัดรัดค่ะ ก็ใช้สำหรับตัดกิ่งเล็กๆนะคะ กิ่งไม้ตัดดอกไม้อะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ กระทัดรัดค่ะเพื่อนๆใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็จะมีแบบอื่นด้วยนะคะ แบบนี้ก็เอาไว้ตัดอย่างอื่นค่ะเพื่อนๆแล้วแต่ว่าเราถนัดหรือชอบแบบไหนค่ะ แล้วก็อันใหญ่นี่ก็เอาไว้ตัดพวกกิ่งไม้แข็งๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เลื่อยนะคะ อันนี้ก็ ใช้งานง่ายมากๆค่ะเพื่อนๆ มีเลื่อยอันนี้นะคะโหดีมากๆเลยค่ะ เวลาจะตัดพวกกิ่งไม้อะไรที่ใหญ่ๆหน่อยนะคะ ใช้เลื่อยเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีกรรไกรตัดกิ่งแล้วก็เลื่อยที่ช่วยในการทำสวนของโรสค่ะเพื่อนๆทำให้งานสวนง่ายขึ้นเลยนะคะ ค่ะก็เดี๋ยววันนี้โรสก็จะใช้กรรไกรตัดกิ่งอันนี้นะคะ ไปตัดแต่งกิ่งต้นส้มจี๊ดกันค่ะ มาค่ะ ตอนนี้ดอกกุหลาบค่ะเพื่อนๆก็บานเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ สดใสมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะกุหลาบมอนค่ะเพื่อนๆมอนสุโขทัยค่ะ บานเยอะเลยค่ะเพื่อนๆหอมมากๆค่ะ นี่ค่ะแล้วก็พันธุ์อื่นๆอีกนะคะ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะอันนี้เป็น Cordis Jubilee ค่ะเพื่อนๆ หอมบานทนค่ะสวยมากๆค่ะเพื่อนๆ มาค่ะไปตัดแต่งกิ่งต้นส้มจี๊ดกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ต้นส้มจี๊ดตอนนี้นะคะ ก็เพลี้ยลงค่ะเพื่อนๆ เป็นจุดๆดำๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวโรสจะตัดเอาใบแล้วก็กิ่งนะคะ ออกค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่จะกำจัดเพลี้ยนะคะ แล้วก็จะได้ช่วยทำให้เขาแตกยอดใหม่ขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะออกลูกส้มนะคะ จะได้มีลูกส้มจี๊ดเยอะขึ้นค่ะเพื่อนๆ จะได้นำไปทำน้ำส้มจี๊ดนะคะ แล้วก็นำไปใช้แทนมะนาวได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ถือโอกาสประดับตกแต่งสวนไปด้วยในตัวค่ะเพื่อนๆ น่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ โรสก็จะตัดแต่งกิ่งต้นส้มจี๊ดนะคะ ใบที่เป็นเพลี้ยค่ะเพื่อนๆ ก็จะตัดทิ้งให้หมดเลยนะคะ เพลี้ยลงค่ะ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเพลี้ยอะไร อาจจะเป็นเพลี้ยหอยหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ เดี๋ยวจะตัดออกหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะลามนะคะ เริ่มลามไปตรงลูกส้มจี๊ดบ้างแล้วค่ะ พอเราตัดแต่งกิ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ค่ะเพื่อนๆ แล้วยอดใหม่นะคะ ก็จะเป็นดอกค่ะ แล้วก็จะเป็นลูกส้มนะคะ ลูกส้มจะได้เยอะขึ้นค่ะ นำไปทำน้ำส้มจี๊ดนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อน แล้วก็เวลาเขาสุกนะคะ ก็จะสีออกส้มๆ ผสมเขียวๆหน่อยค่ะเพื่อนๆ ถ้าสุกจัดๆก็จะสีเหลืองออกส้มๆเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็ช่วยประดับสวนเพิ่มสีสันให้กับสวนได้เยอะมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆเคยทานน้ำส้มจี๊ดกันบ้างไหมคะ น้ำส้มจี๊ดคืออร่อยมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมมาก เปรี้ยวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ บางทีโรสก็ใช้น้ำส้มจี๊ดนะคะ แทนมะนาวค่ะ เวลาไม่มีมะนาวนะคะ ก็ใช้น้ำส้มจี๊ดค่ะ ลูกหนึ่งนะคะ เห็นลูกเล็กๆแบบนี้นะคะ น้ำเยอะมากๆเลยค่ะ ทำน้ำส้มจี๊ด1แก้วก็ใช้ประมาณสัก6ลูกก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ารสชาติเขาจะเปรี้ยวมากๆเลยค่ะ ต้นส้มจี๊ดต้นนี้คือพี่ตู่ให้มานะคะ พอดีอยากได้ต้นส้มจี๊ดมาไว้ทำน้ำส้มจี๊ดแล้วก็ประดับสวนค่ะ พี่ตู่เขามีหลายต้นนะคะ เขาก็เลยแบ่งมาให้ต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ปลูกลงกระถางค่ะ ที่บ้านพี่ตู่คือหูต้นใหญ่ค่ะ เป็นพุ่มเยอะเลยนะคะ ลูกส้มเพียบเลยค่ะ เมื่อก่อนตอนที่โรสเปิดร้านกาแฟใช่ไหมคะ ก็จะใช้ลูกส้มจี๊ดจากบ้านพี่ตู่เนี่ยนะคะ ไปทำน้ำส้มจี๊ดขายค่ะเพื่อนๆ ลูกค้าชอบกันมากเลยนะคะ เพราะว่ามันสดชื่นค่ะ หอมอร่อยแล้วก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ ทำเป็นคล้ายๆน้ำมะนาวค่ะเพื่อนๆ จะทานแบบเย็นหรือว่าปั่นก็ได้นะคะ อร่อยค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ โรสก็มีต้นส้มจี๊ดอีกต้นหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งจะปลูกเป็นบอนไซค่ะ ก็อายุ หลายปีมากๆค่ะเพื่อน เพื่อนๆสามารถปลูกลงดินนะคะ ปลูก ในกระถางค่ะ หรือว่าจะปลูกทำเป็นบอนไซก็ได้นะคะ โรสก็จะมีโซนบอนไซอยู่ด้านหน้าค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัดออกให้หมดเลยค่ะ ก็ตัดแต่งไปด้วย ไม่ต้องสูงมากค่ะ <laughs> เกลี้ยงเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมาค่ะเพื่อน แล้วก็กิ่งแห้งๆนะคะ ตัดออกให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เหลือแต่ลูกไว้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็แป๊บเดียวค่ะ ก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่เพียบเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะออกดอกสีขาวค่ะ ดอกส้มสีขาวๆเป็นพวงๆนะคะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อน โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ต้นส้มจี๊ดค่ะ ก็หามาปลูกประดับสวนนะคะ เพื่อนๆ ใช้ทำเครื่องดื่มนะคะ ใช้ทำอาหารค่ะ แล้วก็ประดับสวนไปด้วยในตัวค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย